เรามาขึ้นเนื้อหาใหม่นะครับ ในเรื่องฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ฟังก์ชันกำลังสองนะครับ เรามาดูรูปแบบนะครับ รูปแบบของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ จะอยู่ในรูปแบบตัวนี้นะครับ จะอยู่ในรูปแบบ fx นะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เมื่อนะครับ a b c เป็นตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ที่ a ไม่ใช่0นะครับ ถ้า b เป็น0ก็ได้จะเป็น c เป็น0ก็ได้นะครับ แต่ a ห้ามเป็น0ทำไม a ห้ามเป็น0นะครับ เพราะว่าถ้า a มันเป็น0นะครับ มันจะไม่ใช่ฟังก์ชันกำลังสอง มันจะกลายเป็นฟังก์ชันเส้นตรงนะครับ เพราะ a มันอยู่ในรูปอยู่ในตรงตำแหน่งของกำลังสองนะครับ ดังนั้นนะครับ a นะครับห้ามเป็น0นะครับ เป็นรูปแบบที่เป็นกำลังสองเป็นหลักนะครับ คือมี x กำลังสองนะครับ ก่อนที่เราจะดูรูปแบบการหาค่าเรามาดูก่อนว่าตัวไหนคือตัวไหนเป็นหลักนะครับ อย่าง a นะครับ a คือหน้ากำลังสองนั่นเองหน้า x กำลังสองนะครับ b นะครับ b คือหน้า x เฉยๆถ้ามันไม่มีเราก็ใส่เป็น0นะครับ ส่วน c นะครับ c คือค่าคงที่นะครับ c คือค่าคงที่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันที่1นะครับเขาบอกว่า fx นะครับเท่ากับ 2x กำลังสองลบ x นะครับบวก5นะครับ a นะครับ a คือหน้า x กำลังสองมันก็คือ a คือ2เวลาเอามาเอาเครื่องหมายมาด้วยนะครับ a b คือหน้า x เฉยๆนะครับ ก็คือลบ1นะครับ c นะครับ c คือค่าคงที่ค่าคงที่คือไม่มีตัวแปรนั่นเองคือ5นะครับ ต่อไปนะครับ fx เท่ากับ3นะครับ3บวก 2x นะครับลบ x กำลังสองนะครับ a นะครับ a คือหน้า x กำลังสองตัวนี้นะเห็นไหมก็คือลบ1นะครับ b คือหน้า x เฉยๆก็คือ2 c คือค่าคงที่ก็คือ3นะครับ ต่อไป fx เท่ากับนะครับ x กำลังสองนะครับ fx เท่ากับ x กำลังสอง a ก็คือ1นะครับ ถ้ามันไม่มีข้างหน้าแสดงว่าหน้าสัมประสิทธิ์ของมันคือ1นะครับ b มันมี x ไหมมันไม่มี x เราก็ใส่เป็น0นะครับ c นะครับ c ค่าคงที่เรามีค่าคงที่ไหมถ้าเราไม่มีค่าคงที่เราก็ใส่เป็น0นะครับ ในการหาค่านะครับ ก็คือ a คือหน้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองนะครับ b คือหน้าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ c คือค่าคงที่นะครับ เรามาดูนะครับ ถ้าฟังก์ชันกำลังสองนะครับ วาดกราฟนะครับ กราฟนะครับมันจะมีทั้งหมด2แบบนะครับ กราฟมันจะมีทั้งหมด2แบบก็คือแบบคว่ำกับแบบหงายนะครับ กราฟจะมีทั้งหมด2แบบนะครับ คือแบบคว่ำกับแบบหงายนะครับ ซึ่งกราฟในฟังก์ชันกำลังสองนะครับ จะเป็นพาราโบลานะ พาราโบลาคือแบบโค้งขึ้นไปแล้วก็โค้งลงมานะครับ จะมีจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดนะครับ เรามาเริ่มจากอันแรกครับ ในการพิจารณาว่ามันจะเป็นคว่ำหรือหงายนะครับ เรามาเริ่มจากอันแรกครับ ก็คือ a เป็นบวก a เป็นบวกก็คือหน้าของ x กำลังสองเป็นบวก ถ้าหน้าของ x กำลังสองเป็นบวกมันจะหงายคือรูปนี้ครับ พอมันจะหงายนะครับ มันจะมีค่าต่ำสุดครับ นะครับ ถ้าหงายนะครับ มันจะมีค่าต่ำสุดนะครับ ถ้าหงายจะมีค่าต่ำสุดนะครับ เพราะว่าสูงสุดอ่ะเราไม่สามารถระบุได้ เพราะว่ามันหงายเนี่ยต่ำสุดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะหงาย พอมันหงายเสร็จค่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราไม่สามารถระบุได้ว่าสูงสุดมันคือเท่าไหร่ แต่เราสามารถระบุได้ว่าต่ำสุดมันคือเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ a เป็นลบนะครับ a เป็นลบ ถ้า a เป็นลบนะครับ จะเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ คือตัวนี้ครับ พาราโบลาคว่ำนะครับ จะมีค่าสูงสุดนะครับ สูงสุดนี่นะครับ เห็นไหมมันจะบอกได้ว่าจุดสูงสุดมันคือตรงนี้ แต่เราไม่สามารถระบุได้ว่าต่ำสุดอ่ะ เพราะมันจะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆ เราไม่สามารถระบุได้ว่าต่ำสุดมันคืออะไรนะครับ เรามาดูสูตรในการหาจุดต่ำจุดหรือจุดสูงสุดนะครับ เขาเรียกว่าจุดวกกลับนะครับ หรือจุดยอดนะครับ เขาเรียกว่าจุดวกกลับหรือจุดยอด หรือเราจะบอกว่าเป็นจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุด สูตรนี้เราต้องจำนะครับ ก็คือสูตรในการหาจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดนะครับ ก็คือลบ b นะครับ ส่วนด้วย 2a นะครับ อันนี้คือแกน x นะครับ ลบ 4ac นะครับ ลบ b กำลังสอง 4ac นะครับ ลบ b กำลังสองส่วนด้วย 4a อันนี้คือแกน y นะครับ เราจะได้จุดต่ำสุดจุดสูงสุดมานะครับ เห็นไหมเขาจะสรุปออกมาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือนี่นะครับ ก็คือตัวนี้ครับหงายเห็นไหมหงายจะมีจุดยอดก็คือจุดต่ำสุดนะครับ ไม่มีจุดสูงสุดเพราะมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คว่ำครับ คว่ำก็คือจะมีจุดยอดนะครับ เท่ากับจุดสูงสุดก็คือมันจะมีค่าสูงสุดนั่นเอง จะไม่มีจุดต่ำสุดนะครับ เพราะมันจะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือสูตรในการหานะครับ ลบ b ส่วนด้วย 2a นะครับ แล้วก็ 4ac นะครับ ลบ b กำลังสองส่วนด้วย 4a นะครับ ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นบวกนะครับ กราฟมันจะหงาย พอหงายจะมีจุดต่ำสุดนะครับ ถ้า a หน้า x กำลังสองเป็นลบนะครับ กราฟมันจะคว่ำมันจะมีจุดสูงสุดนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ ต่อไปสูตรอีกสูตรหนึ่งครับ เขาเรียกแนวเส้นตรงนะครับ แนวเส้นตรงนะครับพาราโบลาผ่านโบลาว่าแกนสมมาตรนะครับ ซึ่งรูปแบบในการหาแกนสมมาตรนะครับ เราหาง่ายๆนะครับ จาก x นะครับเท่ากับลบ b นะครับ ส่วนด้วย 2a นะครับมันจะได้แกนสมมาตรในการแบ่งครึ่งว่ากึ่งกลางมันคือเท่าไหร่นะครับ แบ่งครึ่งว่าจุดกึ่งกลางมันจะแบ่งที่เท่าไหร่นะครับเรามาดูวิธีในการหานะครับ วันนี้เราจะไปทั้งหมด 2 ตัวอย่างด้วยกันนะครับ ตัวอย่างที่1ครับเขาบอกว่าจงวาดกราฟของฟังก์ชันนะครับ ในการวาดกราฟเราจุดแล้วก็วาดคร่าวๆนะครับคำว่าวาดคร่าวๆคือถ้าเรารู้สมมติเรารู้จุดแล้วใช่ไหมครับ เรารู้ว่าเป็นหงายนะครับ เราก็กะประมาณคร่าวๆว่ามันหงายขึ้นนะครับ เรารู้จุดแล้วเรารู้ว่าเป็นคว่ำเราก็คว่ำลงนะครับ ในการวาดกราฟเราจะวาดคร่าวๆนะครับ เพราะในการวาดกราฟเขาต้องการดูเฉยๆว่ากราฟของเราจะเป็นรูปแบบมันถูกหรือเปล่าว่าจะเป็นแบบคว่ำหรือแบบหงายนะครับ หรือมีจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับเขาว่าจงวาดกราฟนะครับของฟังก์ชัน f(x) นะครับเท่ากับ x กำลังสองนะครับบวก 2x ลบ5พร้อมทั้งบอกสมการแกนสมมาตรนะครับ ในการที่เราจะวาดกราฟได้เราต้องรู้ก่อนว่ากราฟมันเป็นแบบไหนนะครับ ในการที่เราจะรู้กราฟมันเป็นแบบไหนได้นะครับ เราต้องหาค่า a ค่า b ค่า c ก่อนนะครับ a คือหน้า x กำลังสองนะครับ หน้า x กำลังสองนะครับ มันก็คือ1นะครับ มันไม่มีตัวมันก็คือ1หน้า x เฉยๆนะครับ มันก็คือ 2 ตัวที่ไม่มี x ค่าคงที่ก็คือ5นะครับ เมื่อ x เป็น1นะครับ เป็นบวกนะครับ มันเป็นบวก เมื่อมันเป็นบวกนะครับ มันจะเป็นกราฟหงายครับ พอมันเป็นกราฟหงายนะครับ มันจะมีจุดอะไรครับ จุดต่ำสุดครับ ไหม สูตรก็คือลบ b นะครับ สูตรตัวนี้เลยนะครับ สูตรปกติแล้วนะครับ ลบ b นะครับ ลบ b ส่วนด้วย 2a นะครับ 4ac ลบ b กำลังสองแล้วก็แทนสูตรลงไปเลยนะครับ เราค่าที่เราหาได้มาแทนสูตร อย่าง b เราก็แทนด้วย2นะครับ ตัวนี้เห็นไหม b แทนด้วย2นะครับ อย่าง a ก็แทนด้วย1นะครับ มันมีลบอยู่แล้วนะสูตรนะครับ ก็กลายมาเป็น2ส่วน2หารกันออกมาได้1ก็ติดลบ1นะครับเห็นไหม อย่างจุดต่อไปนะครับ 4ac ก็เป็นแทนลงไป a แทนลงไป4ลบ b กำลังสองออกมาได้ลบ24ต่อมาได้6ก็แสดงว่าเราได้จุดแล้วนะครับ พอเราได้จุดแล้วเราก็ตัวนี้มันเป็นแกน x ตัวนี้มันเป็นแกน y นะครับ ตัวนี้ x ฝั่งบวก x ฝั่งลบนะครับ ตัวนี้ x y ฝั่งบวก y ฝั่งลบนะครับ แล้วก็พอดจุดนะครับพอดยังไงเริ่มจากแกนแรกก่อนครับ คือแกน x x มันเป็นลบ1นะครับ เราประมาณนี้นะครับ x มันเป็นลบ1แล้วก็ถ้ามันบวกก็ขึ้นไปฝั่งบวกนะครับ6หน่วย อันนี้มันลบเราก็เลยลบลงมา6หน่วย แล้วก็ได้จุดนี้ออกมานะครับ พอได้จุดนี้ออกมา มันเป็นรูปแบบกราฟหงาย แล้วก็แบ่งครึ่งให้มันเท่าๆกันนะครับ เราก็หงายขึ้นนะครับเห็นไหม ส่วนสมการแกนสมมาตรเราจำไว้เลยนะครับสมการแกนสมมาตรคือค่าแกน x นะครับ คือค่า x สมมติเราหาจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดออกมาได้แล้วนะครับคำตอบของเราในสมการแกนสมมาตรก็คือ x ครับ x มันเป็นอะไร มันก็เท่านั้น x คือตัวแรกนะครับ อย่างคู่อันดับตัวเนี้ยลบ1กับ6นะครับ มันจะเป็นคู่อันดับ x y ดังนั้น x คือตัวแรก x ตัวแรกคือเท่าไหร่ลบ1แต่ว่าสมการแกนสมมาตรของเรานะครับ คือ x เท่ากับลบ1แค่นี้เองครับในการหา นะครับ มันค่อนข้างง่ายนะครับเห็นไหม เรามาดูตัวอย่างที่2ครับ เมื่อกี้เราดูกราฟหงายไปแล้วนะครับ เรามาดูกราฟคว่ำบ้างนะครับ เขาบอกว่านะครับจงวาดกราฟนะครับ ฟังก์ชัน gx นะครับ4ลบ x กำลังสองนะครับ พร้อมทั้งบอกสมการแกนสมมาตรนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หน้า x กำลังสองเป็นอะไร -1 นะครับ หน้า b ก็คือหน้า x เฉยๆ x เฉยๆมีไหมไม่มีเราใส่เป็น0นะครับ หน้า c นะครับ ไม่ใช่หน้า c นะครับ คือค่าคงที่ ค่าคงที่ก็คือ4นะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นลบนะครับ เมื่อมันเป็นลบนะครับ เมื่อมันเป็นลบนะครับ มันจะเป็น ถ้ามันเป็นลบนะครับ มันจะเป็นคว่ำครับ คว่ำก็ต้องมีจุดสูงสุดครับ จุดสูงสุดเราก็แทนสูตรปกติลงไปครับ b เป็น0แต่ว่าแกน x เป็น0นะครับ ตัวนี้เราแทนลงไปเราจะได้คำตอบมาคือ 0 4 แล้วก็พอดเหมือนเดิมครับ x เป็น0นะครับ ตรงนี้นะครับแกน x แกน y x เป็น0นะครับ ขึ้นไป y เป็นบวกไป4หน่วย ได้ตรงนี้มาแล้วเราก็ค่อยๆลากลงมานะครับ เราก็ได้กราฟออกมา พอได้กราฟมาเสร็จสมการแกนสมมาตรคืออะไรครับ สมการแกนสมมาตรก็คือค่า x ครับ ค่า x คือตัวหน้า ค่า x ตัวหน้าคือ0แต่ว่า x สมการแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ0คือมันแบ่งครึ่งที่ x เท่ากับ0นั่นเองนะครับ เราก็จะได้